อันที่3ต้องการเงินไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านนะครับผมดูตัวเลขแล้วน่าจะเป็นที่ 1.5 ล้านเพื่อขับเคลื่อนอยู่ 2-3 อย่าง นะครับหนึ่งก็คือกระบวนการ NCD กระบวนการเปลี่ยนผู้ป่วย NCD สู่ชุมชนแล้วก็รพสต.กระบวนการตรงนี้จะมีซีกหนึ่งของการอบรมจะมีซีกหนึ่งของการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะมีซีกหนึ่งของการ incentive การให้ปัจจัยหรือเพิ่มค่าตอบแทนในบางเรื่องนะครับการไว้ 1.5 ล้านจะเป็นกิจกรรมนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลหมู่บ้าน อัปเดตข้อมูลหมู่บ้านข้อมูลสุขภาพหมู่บ้านมันจะได้อะไรมันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าตอบโจทย์ QOF QOF มี2ภาคง่ายๆหลักๆภาคหนึ่งเป็นภาคที่บอกว่ารู้หรือเปล่าว่ามีคนอยู่ตรงนี้ต้องการช่วยเหลือในพื้นที่คุณ ถ้าช่วยเหลือช้าโดนตัดแต้มคุณไม่ได้ตังค์นะถ้าช่วยเหลือเร็วได้ตังค์ นะฮะ ซีก QOF ซีกที่1มันก็ต้องมาจากฐานข้อมูลที่แม่นยำที่หมู่บ้าน นะครับ QOF อันที่2มันก็มาจากกระบวนการของการให้บริการ2หน่วยงาน2ระดับก็คือรพสต.กับรพช.นะครับ Primary Care กับ Secondary Care ที่ผู้ป่วยคนเดียวกันนั้นเมื่อเข้าบริการณที่ใดที่หนึ่งมีการเชื่อมประสานเชื่อมโยงข้อมูล นะครับแล้วเขาก็จะวัดผลลัพธ์สุดท้ายของหน่วยงานที่รับข้อมูล นะเช่นคนไข้คลอด ไข้คลอดที่โรงพยาบาลเสห้องคลอดเราไม่เคยบอกเขาเลย เขาก็ไม่ไปอัปเดตข้อมูลหมู่บ้านก็ปล่อยให้ผู้ป่วย ปล่อยให้หญิงหลังคลอดแล้วก็ทารก อยู่ที่หลังคาเรือนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ชุมชนเขาอย่างว้าเหวไม่มีใครไปเยี่ยม ถึงข่าวปั๊บ QOF ในหมวดนี้ก็เลยไม่ได้ นะครับวัคซีนก็ไม่ได้อะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นลูกโซ่เพราะฉะนั้นการอัปเดตข้อมูลหมู่บ้าน แล้วก็การดำเนินการตามมาตรฐานเป็นการการันตี QOF ที่เราจะเก็บได้มากขึ้นกว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับ ในเรื่องการกำกับที่สำคัญก็คือเรื่องของแผน ของงานสนับสนุนเนี่ยครับของงานสนับสนุนบริการเนี่ยเมื่อเขาเสนอแผนปฏิบัติการมาว่าเดือนนั้นเดือนนี้จะต้องมีอะไรต้องหาให้เขาครบ นะครับต้องหาให้เขาครบวิธีหาให้เขาครบก็คือเราจะต้องมีโจทย์นะครับผมคงเข้าใจเพราะฉะนั้นชุดแผนปฏิบัติการต้องมาก่อนแล้วมาถึง พอมาถึงเสร็จปั๊บ ตีเส้นรายเดือนเอาเดือนนี้เดือนมกราคุณต้องการอะไรมีใครต้องการอะไรบ้าง เมื่อรู้เสร็จปั๊บมีเงินไหม เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเดือนมกราจะต้องจ่ายเดือนธันวาก็อย่าจ่ายเยอะ ก็ต้องเก็บเงินไว้สำหรับเดือนมกราเพื่อจ่ายเพื่อซื้อข้าวของมาเพื่อให้เขาเบิก หลักการเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นต้อง balance สิ่งสนับสนุนกับช่วงเวลาที่เขาต้องการ นะครับตัวนี้เป็นส่วนที่จะเน้นในเชิงนโยบาย นะครับส่วนในด้านของงานวิชาการและงานคุณภาพคงไม่ใช่เป็นสาระหลักเท่าไหร่ซึ่งผมจะมอบให้กับคณะกรรมการทุกคณะ นะครับแต่ว่าในงานคุณภาพอย่าลืมว่าเราจะ reaccredit ครั้งต่อไปณ ปีไหน อย่ามัวฮันนีมูนใน reaccredit ปีที่แล้วที่ผ่าน สิ่งที่สำคัญ เราจะต้องเปลี่ยนองค์กรเราให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรของคนคุณภาพให้ได้ นะครับ